ครับวันนี้ผมต้นฮะเราอยู่ใน บี เอ็ม F สามสิบสอง ครับอีกหนึ่งคันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้ใช้ระบบ interface นะฮะ จอเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Hey, yo, stop. Let me put it
ติ้งโอเคครับ เล่นไฟเพลงไฟหนังได้เลยฮะปื๊ดปื๊ดฮะ ฮะมันคือระบบ Android เลยทีเดียวนะฮะตัวนี้ครับ ฮะได้หมดเลยครับ ท่านที่ชอบเล่นไฟหนังนะฮะตัวนี้จะตอบโจทย์ครับ อ่าครับผม ปื๊ดปื๊ดฮะ
To reality. But each time that I do, just the thought of you makes me stop just before I begin.
ต่อไปครับผมจุกครับ ท่านที่ชอบฟังเพลงก็เป็นจุกนะฮะ ตัวนี้ก็โอเคทีเดียวฮะเป็นตัวโปรดเลยฮะตัวนี้ครับจุก เพราะว่าเป็นการฟังเพลงออนไลน์นะครับ ตัวนี้ฮะแล้วก็ใช้เน็ตต่ำมากๆเลยนะฮะ จุก อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ที่สำคัญคือฟรีครับตัวนี้ครับ อ่าเดี๋ยวลองดูครับ หาศิลปินที่ท่านชื่นชอบได้เลยนะฮะ
It's late in the evening.
ต่อไปครับ
She's wondering what clothes to wear.
ไปที่ Google Map ได้เลยครับระหว่างที่ฟังเพลงครับ
She puts on her makeup
อ่า สะดวกสบายครับ
and brushes her long blonde hair.
นะ
And then she asks me,
สามารถสั่งงานได้เสียงได้ด้วยครับ
do I look alright?
ปิดแอปก็อย่างเงี้ย
And I say, you look wonderful tonight.
เหมือนมือถือฮะ โอเคครับ
A noite é de festa.
เดี๋ยวเราไปดูครับเอ่ออย่างอื่นฮะก็ YouTube ได้อยู่แล้วครับ YouTube ไม่มีปัญหาครับ YouTube ออนไลน์ได้เลยฮะตามปกติครับ อ่า YouTube ครับก็ข้ามไปครับ YouTube เอ่อต่อไปครับเอ่อเรียกว่าอะไรครับ Built-in Mirror Link นะฮะตอนนี้ครับ Built-in Mirror Link ฮะท่านที่ใช้ iPhone ไม่มีปัญหานะฮะท่านสามารถซิงค์ภาพของโทรศัพท์ของท่านเข้าสู่หน้าจอรถได้เลยนะฮะ อ่า เรียบร้อยครับ ทีมคันก็เรา built-in มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับ จอไปครับของเล่น เอ่อ ต่อไปครับ ต่อไปครับ โอ บี ดี ครับผม เจ้าเก่าครับ ตัวนี้รองรับกับเอ่อ F สามสิบสอง นะฮะ สบายมากครับตัวนี้ครับ เรียบร้อยครับ real time ครับ มาหมดเลยครับ Coolant Speed Intake Total Vacuum Boost นะฮะ โชว์แม้กระทั่ง Oil Temp นะฮะ ไม่อยากจะเชื่อครับ โชว์แม้กระทั่ง Oil Temp นะฮะ วนทุกอย่างเลยฮะ และใช้ได้จริงเลยนะฮะทีนี้ครับ เป็นข้อมูลจริง ๆ เลยนะฮะ หรือว่าท่านที่ชอบแบบ Racing ก็ได้ครับ อ่า นี่จะเป็นแบบ Racing กันนะฮะ มาตามรอบเครื่องกันนะครับ อ่า มีสามหน้า โอเคครับ แล้วก็เอ่อ Android เห็นมาเกือบทุกคลิปแล้วฮะ เพราะเราคือร้าน Android จริง ๆ ครับ ไม่ว่าทุกรุ่นทุกรถนะฮะ เราจะทำหมดเลยฮะ Android โอเคครับ ก็เดี๋ยวข้ามไปครับ ต่อไปเรียกว่าดิจิตอลทีวีครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะสลับมา
ประมาณสักสิบหก วัน ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ
ตัวนี้เราใช้ Season by Loxley ฮะ
ส่วน ตลาดเดิมซึ่งเป็นทั้งเยอรมันฝรั่งเศสนี่ก็ถือว่าเป็นตลาดที่เริ่มเติบโต
นะครับ เก้าห้าเก้าทีสองมีด้วยกันถึงสี่เสานะฮะ
แต่ว่าตลาดใหม่อย่างเช่นเช็ก
ความเร็วทะลุ สองร้อย เลยนะฮะ ตัวนี้ครับ
โปแลนด์ฮังการีเนี่ยถือว่ากำลังเติบโตสูงนะครับ
แล้วกดอีกหนึ่งครั้งก็จะสลับมาที่หน้าเดิมโรงงาน
ตัวเลขเนี่ยประชากรทั้งหมดประมาณสักร้อยสามสิบห้าล้านคน
โอเค
แต่ยังไปที่เมืองไทย
ท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ฮะ สามารถติดต่อได้ที่ผมครับ ต้น ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สอง สี่ สี่ หก เก้า แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ